หลังจากที่คุณครูได้ทราบเลขนะครับของท่านแล้วนะครับ สมมติว่าในตัวอย่างเนี่ย ผมก็พิมพ์รหัสกิจกรรม ไป กิจกรรมชุมนุมเนาะของผมเป็น 1732 นะครับ แล้วก็ใส่ รหัสผ่านโดยใช้เลขบัตรประชาชนนะครับ ก็เข้าใช้งานเนาะพอพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วกด Enter เข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ระบบบริหารจัดการชั้นเรียนนะครับ ส่วนในหน้าแรกนะครับ ก็จะมีการ ระบุชื่อของคุณครูแล้วก็ ชั้นนะครับ ในเมนูหน้าแรกต่างๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ อธิบายแบบคร่าวๆไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เมนูแรกที่เกี่ยวกับเราเลยก็คือเช็คกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ หลังจากที่นักเรียนสแกนบัตรนะครับ เข้าสู่ประตูรั้วโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนักเรียนสแกนบัตรปุ๊บ จะมี หมายเลขหรือระบุเวลานะครับ ว่านักเรียนเข้ามากี่โมง ครูที่ปรึกษานะครับ ก็จะเข้ามาเช็คกิจกรรมหน้าเสาธง นั่นหมายความว่าครูที่ปรึกษาก็จะเข้าไปตรวจแถวนักเรียน แล้วก็เช็คตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับ report เช็คชื่อหน้าเสาธงก็จะเกี่ยวข้องกับเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะได้ดูรายงาน ที่นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ เช็คกิจกรรมโฮมรูมหรือลงเขตพื้นที่นะครับ ในวันที่มีกิจกรรมโฮมรูมอย่างของเราเป็นวันอังคารนะครับ คุณครูก็เช็คเหมือนกับนักเรียนเข้าเรียนนะครับ ส่วนวันไหนที่เรามีการลงเขตพื้นที่หรือ ส่วนพฤกษศาสตร์ใช่ไหมครับ คุณครูก็เช็คตรงนี้ด้วยนะครับ มันก็จะเป็นการ เพิ่มคะแนนพฤติกรรมให้กับนักเรียนด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น report เช็คชื่อโฮมรูมกับลงเขตพื้นที่นะครับ ก็คือตัวรายงานตัวนี้เช่นกัน ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น report สถิติการมาเรียนครับ จะเป็นการรวมสถิติของทุกห้องนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบว่ามากันกี่คนยอดรวมของแต่ละวันกี่คนนั่นเองนะครับ เมนูถัดมาครับบันทึกความดีครับ นักเรียนที่ทำความดีคุณครูสามารถบันทึกความดีนักเรียนได้เป็นรายบุคคลนะครับ หรือว่า บันทึกความดีได้แบบกลุ่มแบบทั้งห้องเลยนะครับ นักเรียนทำความดีทำความสะอาดอย่างเงี้ยครับ คุณครูก็บันทึกคะแนนให้กับนักเรียนเนาะ แล้วก็จะมี report ความดีแสดงรายงานความดีของนักเรียนนะครับ ว่านักเรียนได้คะแนนความดีเท่าไหร่ในแต่ละภาคเรียนนะครับ ข้อมูลนักเรียนนะครับ ข้อมูลนักเรียนก็เกี่ยวข้องกับข้อมูลในห้องเรียนนั่นเองนะครับ ส่วนถัดมานะครับ ตรง report เวลาเรียนรายห้องตรงนี้นะครับ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่นะครับ ก็จะมาข้ามมาที่บันทึกพฤติกรรมนะครับ จะเห็นว่าจะเป็น emotion ที่แบบหน้าบึ้งเนาะนะครับ ตัวนี้ก็คือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ คุณครูสามารถตัดคะแนนนักเรียนได้นะครับ หรือว่าบันทึกพฤติกรรมแบบกลุ่มนะ ตัดคะแนนเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยฮะ นะครับ แล้วก็ report พฤติกรรมนะครับ report พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นะฮะ สังเกตว่า 3 เมนูตรงนี้กับ 3 เมนูด้านบนตรงนี้จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงข้ามกันก็คือความดีใช่ไหมครับกับไม่พึงประสงค์นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเราก็คือ บันทึกการออกนอกบริเวณโรงเรียนตรงนี้นะครับ ถ้านักเรียนมาขออนุญาตคุณครู นะครับ หรือฝ่าย กิจการนักเรียนเนี่ยนะฮะคุณครูก็สามารถที่จะบันทึกนะครับ ว่านักเรียนออกไปทำธุระกี่โมงนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะกลับมาโรงเรียน เราก็บันทึกกลับด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดในส่วนปลีกย่อยใน ต่อไปตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ